เอาละครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับเข้ามาสู่ชะตากรรมของเดรกในเกมเมอร์กลัวเมีย ดูสิสองเมียนั่นจ้องกันมานะครับนั่นเมียเก่าคนหนึ่งแล้วก็เมียใหม่คนหนึ่งแล้วไอ้ผู้ชายคนนี้ใคร ฮะ ไม่ใช่เมียกูหรอกนะ อุ้ย เอาละความเดิมตอนที่แล้วก็คือเรายิงยิงยิงนะครับ แล้วก็มีคนมาให้ยิงยิงยิงนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เดินหน้าแล้วก็ยิงยิงยิงนะครับ นั่นแหละครับ มีแค่นั้นน่ะอ่ะ โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ หมอบยัง
Gotta take out that gun!
เอาปืนนั่นออกยังไงดี อยากรู้เหมือนกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย หลับสบายแล้วครับ ยอมตายตอนนี้ดีกว่าโดนเมียตก โอ้มันต้องมีวิธีสินะ เฮ้ย เออ รู้แล้ว เอาไอ้พวกกระจอกงอกหงอยไปก่อน อ่ะยิงให้เสียกระบวนก่อน เสียกระบวนยัง เยี่ยมมาก มัน headshot ยังไงวะ ยิงตรงนั้นแล้วได้ headshot มันหมายความว่ายังไงฮะโอ้โอ้ได้เล่นอย่างนี้ใช่ไหม หมดยังเล่นอย่างนี้ใช่ไหมเฮ้ย วู้ ไม่ได้เว้ยเฮ้ย มีกล่องไหม ไม่มี ซ้ายก็มีขวาก็มี ทางนี้กัน เอ้ย สวยแมวแล้วครับคราวนี้ โอ้ ไม่สวยแล้วผมมันเยอะ ระเบิดมีไหม ไม่มีสักลูก อู้อู้ ซ้ายมีขวามี เอานี่ก่อนแล้วกัน ซ้ายมีขวามี อ่ะฮะ แน่เบี้ยวเฮ้ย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  เฮ้ย ไอ้วิ่งวิ่งเลยกู ปืนอีกอ้าวอ้าวอ้าวชิบหายละ มีชิบหายโอ้ รอนับ 1 2 3ไปเลยเว้ยเฮ้ย48 นัดได้ครับ เออเหอเออเหออยู่กันเป็นคู่เลยนะ เฮ้ยไอ้เศษเหล็กมันเข้าตาฮึบฮีมีปืนก็ดี อุ้ย แหลงข้าง1 รุม 20มาสิ โอเคเมียเคลียร์แล้วจ้า เมียเคลียร์ไหมเฮ้ยบังอามาทำร้ายเมียบังอามายิงเมียเดี๋ยวมึงจะโดนไม่ใช่น้อย เมียมีกราบไหว้ไม่มีลบหลู่
Okay, we're all clear.
เราเคลียร์แล้วจะเมีย
Is it always like this with him?
เป็นอย่างนี้เสมอเลยเวลาอยู่กับเขาอ่ะใช่โอ้โหพูดเป็นเสียงเดียวกันด้วยเว้ยไม่เกรงใจกูหน่อยแล้วกูอยู่ตรงนี้นะเนี่ยฮะ ฮาฮาครับ ผมบอกได้เลยว่าตอนนี้เนื้อหามันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เพราะยังไงล่ะโอ้ก็น่าจะรู้อยู่ ดู สายตาที่จับจ้อง ไม่ได้เชียร์แต่อย่างใดมันคงแช่งให้ร่วงอะเนี่ย คิดไปเองคิดไปเองคงคิดไปเองใคร
See anything up there?
หน้าตาดีอย่างเราใครเขาอยากให้เราตายใช่ไหมขึ้นมาเถอะทางนี้
Come on, this way.
โอ้โห อย่า
Those are resistance fighters.
อุ้ย นั่นคือพวกต่อต้าน โอ้โห พวกต่อต้านโดนยิงหมดเลย โอ้โห เอาถังรถมา
Do you see?
เห็นนั่นหรือเปล่านั่นน่ะ
We have to hurry.
โอ้โห นี่มันกองกำลังยักษ์เลยนะเนี่ย ไอ้ลาซาลาลาลาซาอะไรนะ ลาซันย่าเหรอ เออ นั่นแหละ ลาซาวิก ลาอะไรสักอย่างเนี่ย ลาไปแล้ว ไปต่อ ไปต่อ มีใครไหมเฮ้ย Get down get down มีเสียงก่อนมีเสียงก่อน เฮ้ย
All right. We should be safe in here.
ถึงแล้วนะ ที่นี่น่าจะปลอดภัย ว้าว
Oh, cool.
สวยมาก ผมหมายถึงสวยจริงๆ ไม่ใช่ซับ ใส่ใจรายละเอียดดีจังเลยอ่ะ โอ้ กลิ่นอาย มันทำให้ผมอยากรู้นะครับว่า ที่จริงมันมีวัดหน้าตาอย่างนี้ไหม
How about that, huh?
ไม่น่ามีหรอก แต่ว่าน่าจะคล้ายๆกัน
Brought us right to the doorstep.
โอ้ เป็นไงล่ะพามาถึงจน
So I'm guessing it's not a coincidence that we ended up here?
ได้ ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่
No, not exactly.
เรื่องบังเอิญใช่ไหมที่เรา มาที่นี่อ่ะเนทพระเจ้า
God, you're an ass. Okay, just what is it you're after anyway?
นายมันตุ่นหมื่น จริง โอเค ตอนเนี้ย
See that symbol up there?
กำลังตามอะไรอยู่บอกมา เห็นสัญลักษณ์ตรงนี้ไหม
It's called the Chintamani Stone.
มันเรียกว่าชิมานี่ส
It's a massive raw sapphire.
โตนเนท
It's worth millions.
มันเป็นก้อน sapphire ขนาดยักษ์นะมีราคาหลายล้านเลย
So let me get this straight. You're competing with a psychopathic war criminal for a mythological gemstone?
งั้นพูดตามตรงเลยนะเนท นายร่วมมือกับพวกโรคจิตฆาตกรสงครามเพื่อมาล่าสมบัติใช่ไหม
When you put it that way, it does sound <laughs> pretty stupid. Yeah, thanks for the input, Jeff.
<laughs> อุ้ยรู้ไหมคำพูดแบบนี้ออก
And it's supposedly in this temple.
จากปากเธอดูงามมาก แล้วคิดว่ามันน่าจะอยู่ในวัดนี้ใช่ไหม
Well, no. The stone itself isn't here.
ไม่ ตัวหิน
Hey, look at that.
No?
น่ะมัน อยู่ที่เนทเดี๋ยวนะสิ
No, it's in Shambhala.
Shambhala?
Nate,
บอกหมดเลยเนท
Yeah, you know, Shangri-La.
can I have a word with you, darling?
เอาแล้วเมียเก่าเมียใหม่เนทครับแหมที่รักจ๋ามาคุยกันหน่อยสิจ๊ะ
On second thought, perhaps we should continue this conversation inside.
งั้น เอาเป็น ว่าเราไปคุยข้างในดีกว่านะดูอย่างนี้
Good idea. Come on.
เอาละปกปิดเมียเก่าไม่ได้เมียใหม่เริ่ม ยั่วแล้ว
All right, we should be safe in here for now.
เราควรจะปลอดภัย ใช่ไหมในนี้สักพักหนึ่ง
This just doesn't add up, Nate.
มันก็ขึ้นอยู่กับ ว่า
Lazarevic can't be after the money. He doesn't need it.
ลาซา วิก ตามอะไร
You're missing something.
Come on,
คุณยังไม่ ได้บอกอะไรฉันอยู่อ๋อเรามากันเถอะนะจ๊ะที่รักจ๋า
we haven't got all day. You two stay here.
I
พวกคุณสองคนอยู่นี่ แล้วกันนะเดี๋ยว
promise we'll stay put. We'll be right back.
แหมเรื่องของแฟนๆก็คุยกันเดี๋ยวกลับมา
Famous last words.
Be right back นะคำพูดยอดฮิตติดชาร์ตแล้วก็ไม่เคยกลับมา
Oh, well, that's more like it.
You don't think they're a couple, do you? They're not a couple.
ทำไมไม่คิดว่า
Ugh.
พวกเขาเป็นแฟนกันใช่ไหม <laughs> <laughs> ยังไงวะเนี่ย
Get a load of him.
ว้าว
This is definitely the right temple.
ว้า ว นี่แหละวัดนี้น่าจะถูก ต้อง
Well, that looks like the Chintamani stone, all right.
ดูเหมือนชินตา มานิหินชินตามานิยังอยู่ดีนะ
There must be a hidden entrance here somewhere.
ใช่ สวยดีน่าจะมีทางลับซ่อนอยู่ด้านหลัง
Wait, I've seen this guy before.
เอ้ย เดี๋ยวนะ ในบันทึกเหรอ
Wonder if there's any little
Something to do with the arms.
here.
บางอย่างของแขน dagger ดอช นี่ไง จริงด้วย มาโคโปโล มาจากจีนกลับมาสึนามิติดเกาะที่นี่ โอเค แล้ว เดี๋ยวนะ ตรงหน้านี้ก่อน คราวนี้ต้องหาของ เรามี dagger อันนี้แน่นอน เรามี dagger แล้วที่เหลือล่ะ แล้วเราต้องเอาแขนลง อ้าว ไม่ใช่ มัน dagger อันนั้นนี่หว่า ประเด็นคือเราจะเอา แขนลงยังไง
I gotta get up there. But how?
ขอบคุณที่บอก ต้องปีน ขึ้นข้างบนครับ
This looks like it might be worth something.
ดูเหมือนตรงนี้น่าจะมีบางอย่าง น่ามาดูนะ ทำไมอ่ะ Face Trident Center of Clear อ่าฮะ Center Batista มันต้องมีอะไรสักอย่าง
Huh. Looks like the locals are still using this place.
ดูเหมือนคนท้องที่ยังคงมาแวะเวียนที่นี่เรื่อยๆนะเนี่ย
Not much left of those walkways up there.
ใช่ แต่ดูเหมือนมาแล้วก็คงรอดกลับไปได้ไม่เยอะนะ เอาละขึ้นข้างบนดีกว่า ประเด็นคือจะขึ้นอย่าง เอ๊ะ อันนั้นแน่ อันนั้นแน่ เอ๊ะ
Hang on, I'm gonna get a closer look at this thing.
รอกันนะ เดี๋ยวผมจะไปมองดูใกล้ๆ
Sure. I'll just wait down here.
จ้า ก็คงไม่ตามขึ้นไปหรอก ปีนเป็นอยู่คนเดียว โอ้ ได้อยู่ เกือบซวย แล้วก็มาถึงตรง ทำไงได้ เอาตรีศูนย์ทิ่มลง
Sure that's right?
แน่ใจหรือว่าถูก ไม่ ผิด <laughs> ผิด
Up you go. How's that look?
สวยยัง
How am I supposed to know you've got the damn book?
พูดอย่างนี้แล้วฉันจะรู้ได้ยังไงอ่ะ คุณถือสมุดอยู่คนเดียว ก็จริง ชี้โดดฟืบเกาะ แล้วก็ไปต่อ อ่าฮะ อ่าฮะ ดูเหมือนโคลอี้ก็อย่างว่าเลยครับ เขาไม่อยากจะให้อะไรนะ อดีตเมียเก่ารับรู้ เฮ้ย เหมือนมีอะไรแวบๆ เฮ้ย สมบัติ เฮ้ย ความงกไม่เข้าใครออกใคร ก็แง่ละ โคลอี้คงไม่อยากรู้อะ ไม่อยากให้ใครมาพูดอะเนาะ ใครเขาจะอยากจริงไหม แล้วไปไงวะ ปะโถ อยู่ข้างบน งึบ งึบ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 สิงึบงึบ
Nice one.
สวย
Thank you.
ขอบคุณ ชิว โอ้ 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 โอ้ยพระเจ้าช่วย
God, you're lucky.
โชคดีที่คุณไม่เป็นไร เอาละ หมุนหมุนหมุนมือเอ้ยเดี๋ยว อันนี้คืออะไรถือหัวไชเท้าลงใช่ไหมเดี๋ยวนะ ยืดแขนสุดแล้วมั้งน่าจะใช่ แล้วก็ อีกอันคือ ไม่ต้องเอาลงถูกแล้วเอาลงครับ เอ๊ะนี่มันหัวมันหัววูดูเนาะ แล้วก็ปีนขึ้นต่อ งานเหนื่อยอีก เหนื่อยอีก
All right, hey, come on, admit it. You're impressed.
เออ มาเอานะพูดมาเถอะบอกมาตรงๆว่า
I am. Call you a banana.
<laughs> เดี๋ยวขอหาก่อนแปลไม่ทัน เอ้ยไม่เอาหน้าพูดมาเถอะว่าคุณอ่ะประทับใจ กายกรรมของผม ใช่ฉันประทับใจเดี๋ยวโยนกล้วยให้ เอา โอ้
You all right?
เป็นไรไหม เจ็บโอ้โห จมโอ้ว่ายน้ำ
I can't believe you just got in.
ฉันไม่ อยากเชื่อเลยคุณ
Come on in, the water's fine.
จะโดดลงไป
No way, you just want to see my t-shirt wet.
แล้วคุณ <laughs> เดี๋ยวอะไรนะไม่อยากเชื่อเลยคุณจะโดดลงไปน้ำเย็นดีนะโดดลงมามั่งสิไม่หรอกฉันรู้ว่าคุณอ่ะอยากจะเห็นฉันตอนทีเชิ้ตเปียก จะไม่โดดลงไป <laughs> ยังไงวะ 1 2 3 dagger ทิ่มลง อันนั้นยกขึ้น Center of clear represent the shin stone ก็ไม่ใช่ถูกต้องแล้วเหรอ มันขาดอะไรอยู่อะ Dagger face or trident มันสมควรมีทางลับแถวนี้ใช่ไหม บอกมาว่ามี บอกมาว่าไม่มี ตรีศูล
ขวา มัน
ขวาเราขวาเขาเนี่ย
ทำไมเป็นหัวกะโหลก
มันเป็นไอ้นี่ไงเหมือนหัววูดูตอนแรกดูนึกหัวไชเท้า ชึบ ชึบชึบฮึบ เอ้ยไม่เอาตรงนี้ก็ได้ลงลงลง อ่าฮะอ่าฮะ ใจเย็นนะจ๊ะเราเป็นคนฉลาดแต่ไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นต้องใช้เวลา
ฉลาดน้อย
ไม่น้อย เมียพูดจาอะไรอะเมีย สีภรรยาจ๋าให้เกียรติกันบ้าง
Oh, I'm exhausted just looking at you.
โอ้โหนี่แค่ฉันดูคุณปีนฉันก็เหนื่อยแทนแล้วนะเนี่ย เออ บิด เรียบร้อย
Nice work.
นะโอ้
Right.
Yeah.
เยี่ยม
Okay.
เฮ้ย
Now what do we do?
เอาไงต่อโดดน้ำสิจ๊ะ ไม่จมเลย
ไม่จมด้วย
นี่มันเป็นน้ำเกลือแบบอะไรนะเกลือ 800% หรือเปล่าเนี่ย โอ้มีรอยแยกตรงนั้นแบ่งกันตรงนี้นี่ดึงออกนี้
มีอะไรเน่า
อะไรอยู่ข้างในนั่นน่ะ ทองแดง เหรอ
Wait a minute.
เดี๋ยวนะ
ตรงปากมันหรือเปล่า
นี่
What is it?
อะไรเหรอ
Chloe, this isn't just a dagger.
<laughs> โคลอี้นี่ไม่ใช่แค่ มีด
It's a key.
มันคือกุญแจ
ตรงปากท้อง
งั้น ดูซิว่า
Let's find out what it opens.
กุญแจเนี่ยเอาไว้เปิดอะไร โอ้โห
ใส่ได้หรือยัง
Pretty creepy, but
ดูมันช่างน่ากลัวน่าหยะแหยงนะแต่เอาก็เอา
see ya.
เออ โอ้ อือหือ อือหือ
There.
นั่นแหละ
That do anything?
เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
The water's going down.
น้ำไหลหายลงไป
And
และ
I found the door it opened.
มีประตูอันหนึงเปิด
We've done it.
Well, technically I did it.
เราทำได้ <laughs> ถ้าพูดทางเทคนิคนะผมทำอยู่คนเดียว
Be right there.
เดี๋ยวตามไปแม้มีขิงกับเมียอย่านะขิงกับเมียถึงตายเลยนะ
What do you think?
คิดว่าไงอ่ะ
Ladies first.
เอาไหม
If you say so.
ผู้หญิงเชิญก่อนเลยครับคุณผู้หญิง
<sighs> Thank God I'm not claustrophobic.
เอาละ claustrophobic คืออะไรดีนะ ไม่ใช่คนกลัวที่แคบ ใช่ไหม ผมแปลถูกป่ะ ไม่รู้แปลมั่วอยากแปลตามใจ
You know, it's
รู้นะว่าโอ้โหมัน
actually kind of romantic down here.
ค่อนข้างโรแมนติกนะกับการมากับ คุณข้างล่างเนี่ย
All right. Where's the chocolates and flowers?
อะไรเหรอมีช็อกโกแลตแล้วก็ดอกไม้ด้วยเหรอ
You never were a chocolate and flower kind of girl.
คุณน่ะไม่ใช่
Oh, you know me so well.
ผู้หญิงที่ชอบช็อกโกแลตกับดอกไม้เหรอจริงไหม <laughs> รู้ใจเหมือนกันนี่เรา <laughs> ต้องเอาอะไรให้อะ9 มม.เป็นผู้หญิงที่ไม่ใช่สายสวีทครับก็ดีครับไม่เหมาะกับผู้ชายสายเปย์เหมือนกัน โอ้ ดูมันจะขึ้น ได้
You're not going to get us trapped in a small dark space 30 meters underground, are you?
คงไม่คิดว่าเราจะติดอยู่ในนี้จริงไหม
Probably.
ก็คงงั้น
It's a little bit of a drop.
โอ้ ระวังนะต้องโดดนิดนึงจะกำลังไปจ้า
All right, I'm coming.
Little drop.
Little Drop
Yeah, maybe I overestimated.
ใช่ บางทีผมอาจจะกะผิดไปมันสูงอยู่ แบบสูงแบบปีนกลับไม่ได้อะ โอ้โห น้ำขังครับ ให้อารมณ์เหมือนที่นี่ถูกทิ้ง ร้างมานาน
What do you make of this?
Looks like some kind of tree.
คิดว่า ใคร ทำเนี่ย นี่อะไรเนี่ย ต้นไม้
And what's that got to do with the Chintamani stone?
แล้ว มันเกี่ยวอะไรกับชินตามานีสโตนอ่ะใช่
You got me.
คุณจับทางผมได้ จับทางบ้าอะไรกูไม่รู้ใช่ไหม
It's opening up down here.
Okay.
ข้างบนทางโล่ง อ่าฮะ อ่าฮะ งั้นก็ โอ้ไม่ใช่ เราต้องปีนที่ที่ไม่มีหัวครับ หัวล่วงมา โอ้โห ดูดีๆนี่ ขอดูศิลปะความ โอ้ เป็นสิงโต คาบช้างคาบแพะเหรอ ไม่ใช่ หรือใช่ มันช่างล้ำลึกจริงๆ ไปกันต่อ ว้าว โอ้โห จริงๆ แถวโซนบ้านเรานะครับ ไม่ต้องไปไกลที่ไหน แถวโซนบ้านเราเนี่ยครับคำสาปลึกลับเยอะแยะไปหมดเลยเฮ้ยไม่ทันขาดคำเลยกู โอ้โห โอ
Oh, you have got to be
้ ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย
Come on. Could be worse, right?
ไม่เอานะเราเคยผ่านเรื่องแย่กว่านี้มาแล้ว จริงไหม <laughs>
Okay, that's worse.
โอเค โอเค อันนี้แย่กว่าแล้วแหละ L1 เคลี้ยงบ อม
Yeah, this is really romantic.
โอ้ย ตอนนี้โรแมนติกมากเลยรู้ตัวใช่ ไหม เฮ้ยนี่ไง
I hate spikes.
Okay, what now?
เอาไงต่อตอนนี้
Think.
We gotta get out of here.
โอ้ ได้สมบัติไง เราก็ต้องไปจากที่นี่ไงจ๊ะ แล้วให้ทำอะไรวะ เอาชิบหายละ เอาละ เอ้ ย
Oh God, do something!
ทำอะไรสักอย่างเนี่ยตาย
ทำอะไรสักอย่างไง
มันบอกให้เราเคลี้ยงระเบิดใช่ไหม เพื่ออะไร
Oh, brilliant.
นี่เหรอ
What's that noise? Something spilling.
ไม่ได้ตรงกังหันหมุนมัน ไม่ได้เหรอ
มัน ไม่รู้ว่าเมื่อกี้เคลี้ยงไปตรงกังหันไม่เห็นทำอะไรได้เลย
แค่เพียงปุ่มมันไม่ได้
Ha ha! We did it.
นี่ไง
เออปุ่มมัน
Let's get the hell out of here.
ตกลงเมื่อกี้นี่คือเคลี้ยง เข้าไปในรู
Life has been flashing before me.
นี้ไม่เป็นไร
เขาไม่ได้ให้เคลี้ยงในรู
นึกว่าแบบ
มันมีปุ่ม
พังกลไกจากข้างในไงเมีย
มันมีปุ่มมันคือปุ่มบูม
มันไม่ใช่ปูมันเป็นแค่เครื่องประดับมันต้องใช้ระเบิดเพราะเมื่อกี้มันบอกให้เคลี้ยงระเบิด
แล้วสุดท้ายยิง
ไม่เคลี้ยงก่อน เคลี้ยงด้วยยิงด้วย เมียอย่าเถียงผู้รู้ น้อย
ฮะ
ครับ
All right, come on, follow me.
ตามผมมา โอ้เมียในเกมก็ดุเมียจริงก็ดุ
I'm hungry.
ฉันหิวแล้วนะ เอาไงดี เฮ้
อือหื
ไปโอ้ว้าว
อ ยำนี่
ว้า
ดูเอเลี่ยนสุด
สุดยอดไปเลย นี่มันอะไรเนี่ย
ๆไอ้ขาวๆนี่มันอะไร
Bloody hell.
โอ้โห
Oh, this must be the place.
นี่น่าจะเป็นสถานที่ที่พูดถึงแล้วเนาะ
Hey,
part 9 เส้นทางของแสง
thing looks familiar.
Yeah, it looks like the Pervadagger.
สว่างครับผม อ่าฮะ ดูท่า chapter นี้
These lights must activate it somehow.
แสงน่าจะทำอะไรเกี่ยวกับกลไกนี้แน่ๆเลยนะ เพราะฉะนั้นสำหรับตอนนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามแล้วเดี๋ยวเบรกไว้แค่นี้ก่อน เพราะว่าปริศนานี้ท่าทางจะขบคิดกันอีกยาวแน่เลย ครับ แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าครับ สวัสดีครับ